สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นแรง เนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะหลังจากที่มีข่าวว่ากลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุน มีการโจมตีฐานทัพสหรัฐที่ตั้งอยู่ในจอร์แดน ตรงนี้ทำให้ทหารสหรัฐทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บกัน เราก็มีการประเมินว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ อาจจะทำให้สหรัฐ โจมตีอิหร่านกลับก็ได้นะคะก็เลยสถานการณ์ดูเหมือนอย่าง ตึงเครียดอยู่แล้วก็คงต้องจับตาท่าทีของสหรัฐ เงินดอลลาร์เมื่อวานอ่อนค่าลงเล็กน้อย ยู เอส ดี Dollar Index นะคะ หนึ่งร้อยสามจุดสี่ห้า ส่วนกองทุน เอส พี แอล Gold Trust เมื่อวานขายทองคำติดต่อกันเป็นวันที่สองขายออกมา หนึ่งจุดหนึ่งหก ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามสิบเอ็ด ดอลลาร์เพิ่มขึ้น สิบสาม ดอลลาร์ค่ะ วันนี้เริ่มประชุมเฟดในวันแรกนะคะ เราก็จะทราบผลคืนวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้นะคะสหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจสองตัว ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมกราคมตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น เป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า จำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครเดือนธันวาคม ตลาดประเมินว่าอาจจะออกมาไม่ดีก็คือลดลงเหลือ แปดจุดเจ็ดสาม ล้านตำแหน่ง ตัวเลขทั้งสองตัวนี้ถือว่าสำคัญนะคะเราก็อาจจะมีผลกับราคาทองคำได้ถ้าเกิด แตกต่างจากที่ตลาดคาดการไว้นะคะแต่ว่า สำหรับไฮไลท์ที่สำคัญสัปดาห์นี้จริงๆก็คงเป็นเรื่องการประชุมเฟดเป็นหลักค่ะ แนวโน้มราคาทองคำถ้าดูทางเทคนิค น่าจะเคลื่อนไหว sideway up นะคะแต่ว่าอาจยังติดแนวต้าน สองพันสามสิบเจ็ด ดอลลาร์อยู่ ผ่านขึ้นไปได้ สองพันสี่สิบห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวรับด้านล่าง สองพันสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ สองพันสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานช่วงเย็น สามหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สามหมื่นสามพันแปดร้อย บาท สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท และ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองแท่งนะคะมีอยู่นะคะ ก็ยังแนะนำว่าอยากให้ขายทำกำไรออกไปนะคะช่วงนี้กลายเป็นเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้น ถึงแม้ว่าทองสปอตโลกจะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาก็ตามนะคะแต่ว่าก็ดูดูทรงแหละว่าทองแท่งก็อาจจะไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ หาจังหวะขายได้นะคะ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้ายังไม่ขายออกไป ส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ เริ่มเล่นฝั่งซื้อได้นะคะ สองพันสิบห้า เข้าซื้อได้ cut loss สองพันสิบ ดอลลาร์ Gold Line Future ซื้อได้ สองพันสี่สิบ ดอลลาร์ cut loss สองพัน สามสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้น หก สตางค์นะคะ สามสิบห้า บาท สามสิบเจ็ด สตางค์ กลายเป็นว่าเป็นปัจจัยลบกับราคาทองแท่งในประเทศแล้วนะคะ แนวรับ สามสิบห้า บาท ยี่สิบ สตางค์นะคะ แนวต้าน สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้า บาท แล้วก็แนวต้าน สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ก็เก็งกำไรนะคะ ซื้อขายตามกรอบ ที่ให้ไว้ได้สำหรับ ยู เอส ดี Future คือ สามสิบห้า บาทเข้าซื้อ ขายทำกำไรที่ สามสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ